สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีเด็กๆชั้นอนุบาลหนึ่งที่น่ารักทุกคนค่ะ สัปดาห์นี้ก็กลับมาพบกับคุณครูเหมยอีกแล้วนะคะ เหมยก็จะพาเด็กๆนะคะมาระบายสีภาพค่ะ ซึ่งหลังจากที่เราระบายสีนะคะ เราก็จะมาตกแต่งให้เขาเป็นผลงานประดิษฐ์กันค่ะ เด็กๆอยากรู้ไหมคะว่าวันนี้ครูเหมยจะพาเด็กๆทำอะไร วันนี้นะคะครูเหมยก็จะพาเด็กๆชั้นอนุบาลหนึ่งนะคะทำต้นคริสต์มาสค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ
ต้นคริสต์มาส เรามาดูขั้นตอนการทำกันเลยนะคะเด็กๆ ขั้นตอนแรกนะคะคุณเหมยก็จะระบายสีค่ะ เด็กๆก็สามารถเลือกใช้สีที่ตัวเองชื่นชอบ ไม่ว่าจะเป็นสีเทียนหรือสีดินสอแบบคุณครูเหมยก็ได้นะคะ เราก็จะค่อยๆระบายสีนะคะ ตามที่เราชอบนะคะ ระบายตกแต่งไปเรื่อยๆนะคะ เด็กๆ แบบนี้เลยค่ะ เหมือนคุณครูเหมยเลยค่ะ เมื่อคุณเหมยระบาย ตกแต่งเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆก็ระบายสี ในส่วนของของตกแต่งต้นคริสต์มาสให้เรียบร้อยเลยนะคะ คุณเหมยก็จะใช้สีที่หลากหลายค่ะ เขาจะได้ดูมีชีวิตชีวามากขึ้นนะคะ เด็กๆก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ พยายามให้เขาอยู่ในเส้นนะคะ ไม่ให้ออกนอกเส้นหรือออกนอกรูปทรงรูปร่างที่คุณครู ทำไว้ให้นะคะ ต่อมาเราจะไประบายในส่วนของต้นคริสต์มาสค่ะ คุณเหมยก็จะใส่สีเขียวลงไปก่อนค่ะ สีเขียวลงไปนะคะ เป็นเขียวอ่อนลงไปก่อนนะคะ แล้วก็จะ ใส่แสงเงาโดยใช้สีเขียวเข้มนะคะ หรือจะใช้สีน้ำเงินก็ได้นะคะ เด็กๆให้เขาดูมีแสงเงาที่ชัดเจนขึ้นนะคะ อันนี้คุณเหมยก็จะทำแบบเร็วๆให้เด็กๆดูนะคะ ทำแบบนี้เลยค่ะ เราจะทำทั้งสองฝั่งให้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ขั้นต่อมาเราจะมาตัดค่ะ เหมยก็จะใช้กรรไกรนะคะ ในการตัดต้นคริสต์มาสตามรูปร่างของเรานะคะ เด็กๆถ้าไม่ถนัดในขั้นตอนนี้ก็ให้คุณพ่อคุณแม่ให้พี่ช่วยก็ได้นะคะ ก็ค่อยๆตัดไปค่ะ ไม่ต้องรีบร้อน ระวังมือด้วยนะคะเด็กๆ เมื่อเด็กๆตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการประกอบต้นคริสต์มาสค่ะ คุณเหมยก็จะติดกาวลงไปตรงที่เป็นส่วนของกาวนะคะ เราก็จะได้ผลงานแบบนี้ค่ะเด็กๆ คุณเหมยก็มีผลงานที่เสร็จสมบูรณ์ให้เด็กได้ดูกันด้วยค่ะ เด็กๆก็อย่าลืมทำผลงานแล้วก็ส่งบทคุณครูด้วยนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับขั้นตอนการทำไม่ยากเกินไปใช่ไหมคะเด็กๆ เด็กๆคนไหนนะคะที่สร้างสรรค์ผลงานเสร็จเรียบร้อยแล้วอย่าลืมถ่ายภาพคู่กับผลงานอวดคุณครูอวดเพื่อนๆในไลน์กลุ่มด้วยนะคะสำหรับสัปดาห์นี้ครูเหมยขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ